ミルフリート様はどう思いますか大魔王がバンドとか金的にダメですよね音楽ネタの一助になろう <laughs> 我は構わぬおつ <laughs> かのルッタンはプロデューサーの意向なら <laughs> 気分けが良すぎるよ本当にキラキラできないよ <laughs> <laughs> 二人の大魔王 이.해.하하.해해.하하.이.이.뜨뜨.양,ชอบ해.와.

โอเคได้เวลาเปิดกาชาแล้วตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือดับใหญ่แต่ว่าก็อยากได้มันทุกตัวแต่เพราะไม่มีของที่จริงมันมันมีนั่นด้วยมีอะไรอ่ะไอเก็บสะสมแต้มถ้าเก็บครบจะได้ห้าดาวฟรีแต่ว่า <c oughs> เล่นไม่ทันเริ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโหลดมีโหลดมีพวะมีพวะมีพวะทองหนึ่งโอ้โหแย่จังเฮ้ยมีทองอันเดียวจริงอีสองสององโกอ่ะฮะสี่ออกแล้วหนึ่ง เรียบร้อยครับไม่ได้อะไรเลยว่าแล้วเฉียวไปรู้สึกไม่เหมือนไม่มีลุ้นเลยเว้ยหนึ่งโอ้โห เฮ้ยขอสักตัวคืออ่ะหนึงงน่งสอง <c oughs> ทำไปโอ้โหเกือบเดี ขอละขอเออเอเอเมีลุ้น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 โอ้โหทำไมให้มาแค่อันเดียวเองฟ้าสี่อันยังั้นสี่ตัวงั้นเหรออาฮะตัวที่หนึ่งไปแล้วตัวที่สองไม่นะ ตัวที่สองตัวที่อโอเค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 นตัวใหม่มาก็โอเคโอเคโอเคยิ้มได้ยิ้มได้โอเคได้มาหนึ่ตัวครับผม ขอตทษดับใหญ่หน่อยอสิออสโคจังเฮ้ยมีลุนเป้าหวะนทวเดียวอ๋อทวเดียวอีกแล้วเหรอสองตัวมีลุนไหมเนี่ย อ่ะฮะไปแล้วหนึ่งฮ่าฮ่าฮาว้าวไม่ได้มึงเปิดกระชาแล้วเกือแดด กูทองเยอะๆไม่ได้เหรอวะเนี่ยฮะซีอ่าไปแล้วหนึ่งทำไมวะ สุดก็หมดแล้วปะนั่นไงว่าแล้วเชียวอ๋อ่ะหนึ่งใบสองสามไหมสาม อ่ะฮะหนึ่งสองสามสี่เห้าหกครบเรียบร้อยรอบสุดท้ายกูขอหน่อยเถอะนะ โอ้โหแม่งไม่ให้เลยเว้ย

OK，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 Go，OK，发。